นี่ครับผมมาที่ Amazon คาเฟ่ Amazon นะครับ เห็นมาตั้ง สิบ กว่าปีแล้วครับ ตอนที่ Amazon เปิดใหม่ๆเป็นร้านกาแฟเนี่ย ผมก็สงสัยว่าจะรอดหรือเปล่า มาถึงวันนี้เนี่ย โอ้โห สองพัน กว่าสาขาทั่วประเทศแล้วครับ และแน่นอนมันต้องมีเบื้องหลัง มันต้องมีเหตุผลที่ว่าทำไม Amazon ตอนนี้เนี่ย ผมได้ข่าวว่ากำไรต่อหน่วยของกาแฟ Amazon ทำรายได้ดีกว่าน้ำมันให้กับปตทแล้วนะครับ ต้องถาม ซี อี โอ ของปตทนะครับ คุณเทวินครับสวัสดีครับครับแล้วคุณสุชาติเนี่ยดูแลรับผิดชอบเรื่อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสุทธิชัย ครับ
retail ด้วยใช่ไหม
ครับก็ดูแลทั้งปั๊มน้ำมันดูแลกาแฟ
ชาติ
หลายอย่างครับ
จริงหรือเปล่ากำไรจากกาแฟอเมซอนเนี่ยดีกว่าน้ำมันแล้ว
ก็กาแฟเมซอนจริงๆขายราคาเป็นมิตรมากเลยนะครับเข้าถึงได้ทุกคน
ครับ ครับ
แต่ก็ยังได้ margin ที่ดีกว่าน้ำมันแน่นอนเพราะว่าเอ่อน้ำมันเนี่ยขายปริมาณเยอะเพราะฉะนั้น
ใช่
margin จะต่ำมากนะครับก็ไม่อยากให้เป็นภาระกับผู้บริโภค
ครับ อ่าฮะครับแต่ว่ายอดรายได้แน่นอนยังต่ำกว่าน้ำมัน เพียงแต่ว่ากำไรต่อหน่วยเนี่ยมันดีกว่าละดีกว่าน้ำมันแน่เพราะน้ำมันนี่มันต้องสู้กันแข่งขันกันเยอะใช่ไหมแล้วก็มันก็ขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาต้องปรับตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ และอาจจะเป็นสินค้าพื้นฐานที่ทุกคนใช้อยู่เพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นสินค้าพื้นฐานและปริมาณเยอะเนี่ย
ใช่
margin ต่อหน่วยจะไม่สูงครับ
ใช่ตอนนี้มีกี่สาขาครับคาเฟ่อเมซอน
เอ่อกาแฟเมซอนตอนนี้มีประมาณ สองพัน สองพัน กว่าสาขาแล้วครับ สองพันหนึ่งร้อยได้
สองพันสองพันสองร้อย
สองพันสองร้อย แล้ว
สองพันสองร้อย
เพิ่มขึ้นวันละสาขาโดยประมาณ
วันละสาขา
ครับ
อืม แน่นอนแข่งขันกับ Starbucks ได้
โอ้วันนี้สาขาเรามากกว่ายอดขายจำนวนจำนวนแก้วสูงกว่านะครับ
จำนวนแก้วสูงกว่า
ครับ ในประเทศไทยนะครับ
ใช่ใช่ในประเทศไทยครับ และแน่นอนกำลังคิดจะไปต่างประเทศด้วยไม่ใช่เหรออเมซอนเนี่ย
ครับก็เอออ่าเชิญ
ตอนนี้ไป
นะครับ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ก็ไปที่กัมพูชาลาวนะครับเรื่องกระตอค่อนข้างดีมาก ตอนนี้ก็มีที่ฟิลิปปินส์นะครับพม่านะครับ
อ๋อ
แล้วตอนนี้ก็ไปที่ญี่ปุ่นหนึ่งสาขา
อ๋อ ครับ
นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีแผนที่ไปที่สิงคโปร์ท่านผู้ว่าผู้ว่าพูดนะสิงคโปร์นะ
ครับ
แล้วก็จะมีไปที่เซี่ยงไฮ้ในแผนเรา และโอมานเร็วๆนี้จะเปิดครับ
อ่า โอ้โหโอมานด้วย
แล้วก็
ครับ
ไปที่เปิดโอมาน
ก็ ความสำเร็จในเมืองไทยนี่ก็ทำให้รู้สึกว่าทำให้มีความมั่นใจนะทีมก็มีความมั่นใจว่ากาแฟเราเนี่ยเอ่อหลังจากผ่านประสบการณ์มา
อืม
สิบห้า ปี ลองผิดลองถูกนะครับลองทดสอบมาจนกระทั่งน่าจะได้สูตรที่คิดว่าเป็นกาแฟที่มีรสชาติที่ดีนะครับ
ใช่ อืม
ตามสไตล์ไทยๆก็เข้มข้นนิดนึง
ครับ
นะครับแล้วก็มัน
คือมันมีรสชาติแบบอเมซอนเลยเหรอแปลว่าเวลาคนเข้าร้านกาแฟอเมซอนเนี่ยรสชาติมันจะเข้าอเมซอนไหนก็จะเป็นรสชาติแบบนี้เลยเหรอครับ
เราตั้งใจจะให้เป็นรสชาติเดียวกันเลยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับความจริงอันหนึ่งว่ามันแล้วแต่มือมือคนชงนะฮะ
อืม ใช่
บางทีหนักเบายังต่างกันบ้างเล็กน้อยแต่ว่าสูตรเดียวกันนะครับสูตรเดียวกันแต่อาจจะ
มันต้องเข้มข้นกว่ากาแฟอื่นๆครับเพราะอะไรเพราะคนไทยชอบ
เข้มข้นกว่ากาแฟสักเล็กน้อยครับ แล้วก็ เพราะว่าเริ่มต้นจากกาแฟอเมซอนนี่ก็คือเป็นกาแฟที่อยู่ในปั๊มน้ำมัน
อ่า
ให้เพื่อนคนเดินทางขับรถ
ครับ
รู้สึกง่วงก็กินกาแฟก็จะไม่ค่อยง่วงก็จะต้องเข้มนิดหนึ่ง
อ่าใช่ ใช่ใช่ครับ
ครับ แต่วันนี้เราก็จะเพิ่มเพิ่มความหลากหลายของของเมนูอเมซอนไปเยอะนะครับ
อืม อืม
ล่าสุดนี้ก็มีเมนูสุขภาพ
เมนูเพื่อสุขภาพที่จะออกมาเร็วนี้ครับ
อ๋อเหรอมีกาแฟเมนูเพื่อสุขภาพแล้วนะครับอืมครับมันคือยังไงล่ะ
ใช่ครับ
คือเมนูเพื่อสุขภาพที่ออกมาใหม่นี่เป็นกาแฟที่เราได้รับการประทับตาจากอย.นะครับ
อ่า
วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่จะออกมาสามเมนูนะครับ เมนูแรกเป็นกาแฟน้ำผึ้ง
อ่า อ่า
นะไฟน้ำผึ้งนะฮะเมนูที่สองนี่เป็นชาเย็นน้ำผึ้ง
ครับ
เมนูที่สามที่เป็นชามัทฉะน้ำผึ้งครับ
อ่า
เพื่ออะไรเพื่อเป็นทางเลือก
น้ำผึ้งนี่มาเกี่ยวกับกาแฟจนได้เหรอมันมาจากเออเดิมทีไม่มีใครคิดว่าน้ำผึ้งกับกาแฟมันไปด้วยกัน
ครับครับ คือจริงๆแล้วกาแฟเนี่ยคือต้องมีความหวาน
ครับ
เราบอกว่าน้ำผึ้งเนี่ยเป็นทางผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ
ครับ
ให้ความหวานธรรมชาติแล้วเป็นรักสุขภาพด้วยสนใจด้วยแล้วก็เลยมาผสมกันครับ
ครับ อืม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  ครับ
แล้วก็เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคว่าชิมแล้วถูกใจ
อืมครับนี่เป็นสูตรใหม่ซึ่ง
สูตรใหม่
อย.มาเกี่ยวได้ยังไง
ประทับตาเป็นเมนูที่เป็นทางเลือกสุขภาพให้
อ๋อ
มีโลโก้ของอย.ว่าประทับตาว่าเมนูนี้ได้ผ่านการตรวจสอบอย.แล้ว
อ่า
เป็นน้ำผึ้งเป็นน้ำความหวานน้อยนะฮะหกเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
สามารถทานแล้วปลอดภัยสุขภาพเรา
เออครับ อันนี้คือคือวิธีการนวัตกรรมของกาแฟ
ก็ไป นวัตกรรม บางทีเราจะเห็นบางคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่องความหวานเรื่องเบาหวานอะไรต่างๆนี่ก็ทานน้ำตาลไม่ได้นะก็ต้องไปทานสารเติมความหวานอย่างอื่น
ใช่ ครับ
ทางอเมซอนก็เลือกที่จะใช้น้ำผึ้ง
อืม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 
แทนที่จะเป็นสารเติมความหวานอย่างอื่น
อืมครับ แต่ผมเห็นว่าอเมอเมซอนเนี่ยก็จะอยู่ในปั๊มส่วนใหญ่ แต่ตอนนี้ก็เริ่มออกจากปั๊มแล้วได้ด้วยใช่ไหม
น่าจะออกจากปั๊มประมาณสักหนึ่งในสามถึงจะได้เพราะว่าจำนวนปั๊มเรามีประมาณสักพันหกร้อย
อ๋อเหรอ ครับ
ตอนนี้สาขาอเมซอนนี่สองพันสองร้อย
ครับ
ก็เริ่มออกไปนอกปั๊มเยอะทีเดียว
ครับ ไอเดียก็คือว่าแทนที่จะอยู่แค่ปั๊มเนี่ย เราต้องการสร้างแบรนด์ Amazon เนี่ยให้เป็นกาแฟทั่วไปด้วย จริงๆคู่แข่งคือใคร
จริงๆเรียนนะเราเป็นทางเลือกผู้บริโภคครับเราถือทุกคนเป็นพันธมิตรในการค้าขายอยู่แล้ว
<laughs> เหรอ
แต่ว่าร้านเมซอนสองพันสาขานะครับร้อยละแปดสิบห้าเนี่ยเป็นของ dealer นะเป็นของเป็นของแฟรนไชส์
อ๋อ
เราทำเองอยู่แค่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะฉะนั้น
ครับ
ที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นร้านแฟรนไชส์ที่ได้ได้ผ่านการดูแลจากพวกเรานะ
อืม
อืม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 
อืม
ฮะเป็นการกระจาย เอส เอ็ม บี อีกเกือบ
ครับ
สองพัน
แต่แฟรนไชส์ก็จริงแต่กาแฟต้องมาจากเรา
ใช่ครับใช่ครับ
เราต้องควบคุมคุณภาพรสชาติกาแฟให้เป็นแบบ Amazon จริงๆใช่ไหมครับ
คุณภาพใช่ครับ ใช่ครับส่วนผสม ครับ ความเข้มของการคั่ว
อืม
ส่วนผสมของกาแฟพันธุ์
อืม
ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นไปตามสูตรที่เรากำหนดไว้
ครับ ครับ
อันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่กาแฟอเมซอนเริ่มทำและที่คุณสุชาติอธิบายก็คือมันสะท้อนปรัชญาในการทำธุรกิจอันหนึ่งก็คือว่าเวลาเราทำธุรกิจไม่ว่าจะเปิดปั๊มน้ำมันนะเปิดร้านกาแฟเนี่ยทางทางปตทเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนลงทุน
อืม
เราอยากจะให้รายย่อยนักลงทุนรายย่อย เอส เอ็ม อี เนี่ยเขามีโอกาสได้ได้ทำธุรกิจเขาเองเขาจะออกมาเป็นรูปแบบนั้น
ครับ ครับ
ก็คือว่าเป็นแฟรนไชส์แล้วเขาก็จะไปรันธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการเป็นคนรันเองนะครับทำธุรกิจเอง
อืม อืม ครับ ครับ
ส่วนที่กำลังจะขยายต่อไปก็คือเป็นส่วนที่เกี่ยวกับการดูแลในลักษณะที่เป็น Social Enterprise
ครับอืม
ร้านกาแฟที่เป็นร้านกาแฟเพื่อสังคม
ครับ
นะครับอันนั้นก็จะ แทนที่จะให้เป็นนักธุรกิจมาลงทุนก็จะเป็นองค์กรเพื่อสาธารณกุศลต่างๆองค์กรเพื่อผู้พิการนะครับหรือ
ครับ อืม
มูลนิธิต่างๆเนี่ย เป็นเจ้าของร้านกาแฟเปิดกาแฟแล้วก็เอาคนผู้ด้อยโอกาสหรือคนพิการเนี่ยมาเป็น
อ่าครับ
เจ้าหน้าที่ในร้านกาแฟนะครับมาเป็นบาริสต้าคนชงกาแฟเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เขามีมีงานทำมีรายได้กลับไปโดยที่มีความแน่นอน
ครับ เออครับ ครับ ครับธุรกิจเพื่อสังคม ซึ่งแปลว่าก็ต้องฝึกให้ทำธุรกิจได้ด้วยในระดับหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คนที่ชุมชนต่างๆเหล่านี้ครับแต่ว่าที่เป็นประโยชน์ก็คือว่าคนที่ ไม่ อยู่ในสังคมปกติเช่นคนพิการ หรือคนด้อยโอกาสด้านต่างๆเนี่ยมีโอกาสได้เป็นเจ้าของร้านกาแฟ
ใช่ครับแล้วก็จะมีอาจจะมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาสามารถจะทำงานหารายได้ได้เองโดยที่ไม่ต้องไปรอ
อืม อืม ครับ
การช่วยเหลือจากใครนะฮะผมคิดว่าอันนั้นสำคัญเพราะทำให้เขามี
ครับ ครับ
มีความภาคภูมิใจและมีกำลังใจที่จะอยู่ต่อไปเดินต่อไป
ครับ ใช่ ใช่อีกด้านหนึ่งคือต้น ต้นตอของกาแฟนี่เออเราเอามาจากไหนยังไง
จริงๆวันนี้กาแฟเรานะครับวัตถุดิบหลักเรารับจากในประเทศไทยนะครับจากที่เป็นอาราบิก้าจากภาคภาคเหนือครับ
อืม
ก็ส่วนหนึ่งก็คือรับซื้อจากโครงการหลวงและเกษตรกรทั่วไปนะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็มี โรบัสต้าจากภาคใต้บางส่วน
ครับ
นะก็คือเป็นกาแฟในประเทศไทยเป็นหลักครับตอนนี้
อืมครับ
แล้วก็มาคั่วที่โรงคั่วที่วังน้อยครับ
ครับแปลว่าเราก็จะช่วยชาวไร่กาแฟด้วย ซึ่งก็จะมีข้อตกลงกับชาวไร่หรือว่าเราจะผ่านใครเพื่อว่าหนึ่งให้ได้คุณภาพตามที่เราต้องการสองเพื่อจะว่าเราจะจะช่วยเหลือเป็นระบบด้วยนะทำยังไง
คือจริงๆวันนี้นะครับเรามีกระบวนการในการรับซื้อสองสองภารกิจภารกิจแรกที่โครงการหลวงนะฮะอีกภารกิจหนึ่งเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้วิสาหกิจชุมชน
ครับ อืม
สหกรณ์ต่างๆนะครับมาเป็นผู้จำหน่ายให้เราด้วย
ครับ
โดยการที่เราไปดูต้นทางเรื่องการปลูกเรื่องของการเรียกว่าแปรรูปนะฮะให้ได้มาตรฐานแล้วมาขายกับเรา
อืม ครับอืม
วันนี้ก็จะมีคนที่ขายเราเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นจะมีเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนหรือสหกรณ์ต่างๆที่รวมกลุ่มกันมาจำหน่ายปตทได้
ครับ อืม ครับ ครับอืมครับฉะนั้นปั๊มปตทที่เปิดใหม่ๆคือขายน้ำมันอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่ละ ปั๊มน้ำมันปั๊มปตทเนี่ยกลายเป็นชุมชนผมเห็นมีทั้งผักผลไม้ขายด้วย
ไม่ค่อยมีแล้วครับ
อ่านอกจากร้านกาแฟเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีเคนตักกี้ด้วย
ตอนนี้ก็มี
มีไก่
มีไก่ขายมีร้าน convenience store นะครับอ่าก็มี
เออ ครับ
อ่าแล้วก็มีร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ร้านซาลาเปา
อืม <laughs>
ร้านขายกุนเชียง
อ่าฮะครับ
มีมีเยอะฮะแล้วก็
ครับโรงแรมโรงแรมก็จะทำได้อย่างนี้
โรงแรมกำลังจะเริ่ม
<laughs> ครับ
<laughs> อยู่ในระหว่างการคิดกันอยู่ครับ
ครับ แต่จะมีคนบอกไหมว่านี่ปตทไปแย่งอาชีพของคน ต่างๆเขา
ครับก็ในส่วนที่เราทำเนี่ยเอ่อจะเป็นการให้ให้นักลงทุนที่อยู่ในพื้นที่น่ะเขาเป็นคนลงทุนเองนะครับแต่ว่าสิ่งที่ปตทตั้งใจก็คือว่าสร้างมาตรฐานของการสินค้าและบริการที่อยู่ในปั๊มปตทเนี่ย
อืม ครับอืม ครับ
เอ่อลูกค้าที่ไปเติมน้ำมันและไปต้องการจะไปทานอาหารต้องการจะไป
ครับ
หาที่พักต้องการจะดื่มกาแฟหรือซื้อของเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะได้บริการที่มีมาตรฐานมีคุณภาพนะครับแล้วก็ปลอดภัย
อืม ครับ
อันนั้นคือสิ่งที่พยายามสร้างให้เกิดขึ้นในเชิงมาตรฐานแต่การลงทุนเนี่ยจะเป็นการลงทุนโดยโดยเอกชนเองโดยนักธุรกิจที่อยู่ในท้องที่
ครับ อืม ครับครับเออจริงไหมครับ
ช่วงนี้ผมว่าเชิญชวนประชาชนไปอุดหนุนเกษตรกรไทยในปั๊มปตทนะครับ
อ่า
ในปั๊มอ่าปั๊มน้ำมันตอนนี้ราคาสินค้าเกษตรบางตัวไม่ค่อยดีเนี่ยผมก็เห็นมีวางขายในปั๊มด้วยเหรอ
อ่า ก็ม
ปตทีขายเอ่อสับปะรดขาย
มีสับปะรด สับปะรดนี่เป็นปัญหาใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ช่วยกันช่วยกันอยู่ทั้งทั้งผู้ค้าน้ำมันเอง dealer ของเราเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มีจิตสาธารณะเลยก็เปิดพื้นที่ให้ให้ชาวสวนมาเอาสับปะรดมาวางขาย
อืมอืม ครับ
และส่วนหนึ่งเขาก็ซื้อแล้วแจก
อ
แจกลูกืค้าเติมน้ำมันนะคือไม่ได้แจกน้ำแต่ว่าแจกสับปะรดแทนนะครับ
ม ใช่ อ๋อเออครับอืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งสับปะรดแล้วก็มีกระเทียม
ครับ
ครับกระเทียมก็เริ่มมีปัญหาเหมือนกันแล้ว
อืม
นะครับ
ก็เริ่มเปิดพื้นที่
อืม
แล้วก็ล่าสุดมีลำไย
ลำไยเกมะพร้าวแล้ว
นะฮะลำไยก็จะ
อ๋อ
ลำไย
ครับ
ครับครับ
ถ้าก่อนหน้านั้นก็จะช่วงเดี๋ยวปลายปลายปีก็อาจจะมีข้าวนะฮะช่วง
เออครับ
ข้าวนานาปีออกมานี่ก็จะวางข้าวขายโครงการ
ครับ ปั๊มปตททั้งประเทศตอนนี้มีกี่ปั๊ม
ประมาณพันหกร้อยปั๊มครับ
พันหกร้อยปั๊มนี่ก็กลายเป็นชุมชน ของแต่ละ
พื้นที่
พื้นที่
พื้นที่ไปแล้วใช่ไหมครับตอนนี้อืม
ก็ เอ่ออันนั้นเป็นแนวทางการทำธุรกิจที่เราก็ ดีใจนะที่ที่ผู้ผู้ประกอบการคือผู้ค้าน้ำมันของเราเนี่ยเขาเข้าใจแล้วก็
ครับ ครับ
เอาด้วยไปด้วยกัน
ครับ
เขาก็จะเอ่อมีจิตสาธารณะไม่ว่าจะเป็นเปิดพื้นที่ให้เกษตรกรมาขายของ
อืม ครับ
หรือว่าแม้แต่บางเรื่องเนี่ยเขาก็ทำกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างเช่น
อืม
โครงการแยกแลกยิ้มนะแล้วตั้งถังแยกขยะ ให้ให้ลูกค้าเนี่ยเอาขยะมามาแยกที่ปั๊ม
อืมอืม
ขยะนั้นไปขายมีรายได้เอารายได้นั้นกลับเข้าไปคืนให้กับสังคม
ครับ อืมอืม
ไปบริจาคให้กับโรงเรียนไปสร้างอะไรต่างๆหรือแม้แต่ห้องน้ำยี่สิบบาทนะครับที่เป็นห้องน้ำ
ครับครับ อืม
สาธารณกุศลเนี่ย
ครับ
เราเข้าห้องน้ำเสียยี่สิบบาทเป็นห้องน้ำติดแอร์อย่างดีนะ
อ้าวมีอย่างนั้นด้วยเหรอ
อ่าคุณภาพอย่างดีเลยนะครับยี่สิบบาทนั้นเนี่ยกลับไปรวมๆกันแล้วก็ไปสร้างห้องน้ำให้กับโรงเรียนในชุมชน
<laughs> ครับอืมครับ
พวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เจ้าของปั๊มเขาก็
ครับ
สนับสนุนเต็มที่นะครับก็ก็ดีที่
อืม
เรามี กลุ่มของผู้ประกอบการ
ครับ
ที่เขามีจิตสาธารณะที่จะช่วยเหลือแล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยเจริญเติบโตไปด้วยกันนะครับ
อืม ครับจริงไหมว่ารายได้ของปตทตอนนี้เนี่ยน้ำมันเนี่ยไม่ใช่ ตัวหลักแล้ว เปอร์เซ็นต์ของรายได้น้ำมันเทียบกับรายได้จากอย่างอื่นๆรวมทั้งกาแฟด้วยเนี่ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ
คือในเชิงถ้าเป็นตัวเลขรายได้นะครับตัวเลขรายได้นี่น้ำมันยังสูงอยู่เพราะรายได้ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่าย
ใช่ ครับ
แต่ถ้าคิดเป็น margin ก็คือกำไรจาก จากการ ขายเนี่ยนะครับ
ครับ
ตรง margin จากน้ำมันนี่ต่ำมาก ครับส่วนที่มาก็จะมาจาก
อืม
non-oil ก็คือพวกค้าค้าขาย
ที่ไม่ใช่น้ำมัน
อย่างอื่น ที่ไม่ใช่น้ำมัน
อืมเกินห้าสิบแล้วยัง
ซึ่งวันนี้ก็ยังใกล้ไม่ยังไม่ถึงนะครับสำหรับแต่ละปั๊มเนี่ยแต่ว่าก็เริ่มมีสัดส่วนมากขึ้นเรื่อยๆ
อืมครับอืม ฉะนั้นท้ายที่สุดนี่น้ำมันอาจจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของธุรกิจปตทจากนี้ไป
ก็ ใช่ครับในเชิงในเชิง ธุรกิจนะครับแต่ในเชิงของการสร้างให้เกิดความมั่นคงให้ให้ประชาชนมีน้ำมันใช้เดินทางไปมาได้สะดวกเนี่ย
ใช่ใช่ อืม
ยังยังเป็นภารกิจที่เราต้องทำ
ใช่ใช่สรุปว่าอเมซอนกาแฟอเมซอนมีอะไรแตกต่างจากของคนอื่นครับ
ครับก็คือกาแฟอเมซอนวันนี้นะครับเรียนว่ารสชาติเราถูกปากคนไทย
เดี๋ยวก่อนอื่นลืมไปยอดขายเนี่ยทั้งปีอะ
ปีแล้วเราขายปีแล้วเราขายไปหนึ่งร้อยแปดสิบล้านแก้วครับ
ตกเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบล้านแก้ว
ครับรายได้ประมาณมูลค่าประมาณหนึ่งหมื่นล้านบาทแต่ว่าหมื่นล้านนี้อยู่กับแฟรนไชส์ทั้งหมดนะครับ
นี่คือ อ๋อปตทได้กี่เปอร์เซ็นต์
เพราะว่าแฟรนไชส์นั้น <laughs> ส่วนน้อยมากครับน้อยมากครับประมาณสามเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์เหรอ
ครับครับประมาณเพราะเรามีหกเปอร์เซ็นต์เป็นค่าตลาดอ่าฮะค่ารายได้สามเปอร์เซ็นต์
อ๋อ royalty ใช่ไหมคือค่า ค่า
ค่าแฟรนไชส์
ค่าแฟรนไชส์นี่คือสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเหรอฉะนั้นร้อยแปดสิบล้านถ้วย
ครับ
กาแฟนี่นะครับ
ครับ
ปีหนึ่งก็คูณเข้าไปเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวนี้ราคาเฉลี่ยเท่าไหร่
ประมาณห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท
ห้าห้าสิบกว่าบาทหมื่นล้านเอาหมื่นล้านครับหมื่นล้านก็มีของขาย
ก็หมื่นล้าน หมื่นล้านแล้วมันมี เทียบกับห้าปีที่ผ่านมามันขึ้นยังไง
เติบโตปีละยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมยี่สิบ
เติบโตมาปียี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกปีฮะ
เออแล้วจากนี้ไปล่ะวางไว้อย่างไร
ก็ยังมีแผนที่ขยายอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกครับเรานี่ก็ส่งเสริม เอส เอ็ม อี รุ่นใหม่เข้ามา
อ่า
เป็นเป็นเจ้าของแฟรนไชส์อเมซอนเรามีทั้งนักธุรกิจใหม่ๆหรือเป็นน้องๆที่จบการศึกษาใหม่อยากมีอาชีพของตัวเองก็มาทำแฟรนไชส์อเมซอนครับ
ครับ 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 ครับอ่าทีนี้เอ่อ เมื่อสักครู่ถามว่าจุดแข็งหรือว่าอเมซอนแตกต่างจากคนอื่นอย่างไร มีอะไรบ้างเวลา
ไว้ท่านท่านผู้ว่าท่านผู้ว่า
อ่าก็เขาอ่ะถ้า
สรุปให้ดีกว่าครับ
อ่าพูดง่ายๆนะชาวบ้านถามว่ามันดีกว่าสตาร์บัคยังไงชูชูก็มีกาแฟร้านกาแฟเยอะแยะอเมซอนมันเด่นกว่าใครตรงไหนยังไง
ถ้าคุณสุทธิชัยถามผมผมก็ต้องบอกว่าจุดเด่นอันแรกคือรสชาติดีนะครับ
ครับ
<laughs> ใช่ใช่
อร่อยครับอร่อย
อร่อย
ทั้งกาแฟทั้งชาทั้ง
มันเหมือนกับโกปี้โอสมัยก่อนหรือเปล่ากาแฟดำเนี่ยมันต้องเข้มข้นใช่ไหมอ่ะ
น้ำลิ้นจี่ ครับ อร่อยทุกอย่างครับ
เออ
เพราะว่าผ่านการ
อ่า
ผ่านการ ทดลองทดสอบ
อ่า ครับ
แล้วจนกระทั่งเราคิดว่า สิบห้า ปีก็ได้จุดที่เหมาะสมนะครับ
ครับอืม
นอกจากนั้นผมคิดว่าบรรยากาศของร้านกาแฟที่อยู่ในปั๊มน้ำมัน
ครับ
ที่มีความเขียว มีความสวยงาม มีความร่มรื่น
ครับ
ผ่อนคลายนะครับเวลาเราขับรถนานๆเรารู้สึกล้ารู้สึกเครียด
อืมอืม อืมอืม
รู้สึกง่วงเข้าร้านนั่งร้านกาแฟอเมซอนนี่เราก็จะรู้สึกสบายแล้วได้พักผ่อน
อืมครับ ครับ
ราคาเป็นมิตรนะครับ ราคาก็ ทุกคนเข้าถึงได้เป็นเป็นกาแฟสำหรับทุกคนนะครับ
ครับ
ก็ผมคิดว่าแล้วนอกจากนั้น ล่าสุดก็จะมีเมนูเพื่อสุขภาพมานะครับ
อ่าอ่าครับอืม
อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับ และสุดท้ายนี่ผมคิดว่าคนที่อุดหนุนกาแฟอเมซอนเนี่ย รายได้กลับไปยัง
อืม
ยัง เศรษฐกิจ
อืม
ทุก
ชุมชน
ทุกชุมชน
อืม
นะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นต้นทางตั้งแต่กาแฟมาก็มาจากชุมชน
ครับ ครับ
มาจนถึงผู้ประกอบการก็จะเป็นนักธุรกิจเป็น
อืม
เอส เอ็ม อี รายย่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าเราเราอุดหนุนก็จะได้รู้สึกว่าเราได้ได้สร้างเศรษฐกิจให้กระจายในวงกว้าง
ครับ ครับ ที่ผมเอ่อมาชวนคุณเทวินคุยเนี่ยเพราะว่ามางาน Exhibition นิทรรศการเขาก็ประกวดรูปครับ ที่น่าสนใจคือประกวดให้คนถ่ายรูปร้านอเมซอนเนี่ยสีเขียวมันเหมือนป่ายังไง แล้วก็มาประกวดแข่งขันกัน คุณสุชาติเนี่ยไอเดียนี้เพื่ออะไร
จริงๆแล้วเราต้องการให้รู้ว่าวันนี้การเปลี่ยนแปลงของร้านอเมซอนนะครับมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและร้านอเมซอนเนี่ยพร้อมเป็นที่ที่จะให้พักผ่อนให้กับประชาชนนะครับเรามีการพัฒนารูปแบบร้านนะครับความเขียวขจีเพื่อให้เป็นจุดพักผ่อนให้กับประชาชนขับรถมาเหนื่อยๆหรือเป็นจุดพักรักคุยกันอเมซอนจะเป็นจุดใหม่ของเราในการ
อ่า อ่าครับ ครับ อืม
ให้บริการพวกนี้ครับ
มีความเขียวเป็นหลัก
ครับอีกอันหนึ่งก็คือว่า
อืม
เจ้าของร้านแต่ละร้านเนี่ยเขามีความรู้สึก
อืม
commit กับ Amazon นะเขามีความภูมิใจนี่ก็จะตกแต่งร้านด้วยสไตล์ที่หลากหลายไป
อืม อ่า
ในเชิงของ landscape
ครับ
ปลูกต้นไม้เป็นหลักเลยนะครับบางที่ก็จะมีน้ำมารอบๆบางที่ก็จะมีแม้แต่กระทั่งน้ำตกด้วยนะฮะ
ครับ อืม อืมอืมอืม
ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งสะท้อนความภูมิใจของเขาที่เขาได้ได้ทุ่มเท
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่เขาสมัครใจทำกันเองทั้งนั้น
ครับ ครับอืมครับเห็นผมเห็นภาพที่เขาส่งมาแล้วนี่คือสุดท้ายกี่รูปนะ
ยี่สิบรูปครับ
ยี่สิบรูปจะตัดสินเหลือ
ที่เข้ารอบ เหลือรางวัลที่หนึ่งสองสามครับ
อ่าหนึ่งสองสามซึ่งจะตัดสินวันไหนครับ
<laughs> แต่ว่าที่จริงทุกคน เอ่อพรุ่งวัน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 พุธนี้ฮะพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้ฮะ
อ่าอ่าครับ
จริงๆแล้วพรุ่งนี้ก็ได้รางวัลรางวัลแล้วนะครับแต่เพียงว่าจะคัดหนึ่งสองสามต่ออีกทีหนึ่ง
อ๋อครับภาพสวยมากและเป็นจินตนาการที่ทำให้เป็นความจริงได้ คือคนเนี่ยจริงๆทุกคนอยากจะมีบ้านอยากจะมีอะไรที่มันอยู่ในป่าใช่ไหมและเนี่ยพออเมซอนบอกว่าเออคุณสร้างป่ารอบๆร้านกาแฟซิมันก็ออกภาพมาอย่างนี้ แล้วก็มันก็ต่างกันแต่ละชุมชนแต่ละจุดเนี่ยเขาก็คิดแบบของเขาซึ่งผมคิดว่าเนี่ยมันเป็นการสร้างสรรค์จินตนาการกินกาแฟไปด้วยคิดไปด้วย แล้วก็อยู่ท่ามกลางป่าด้วย ก็ทั้งเข้มข้นนะกาแฟแล้วก็สบายๆ
ครับ
ความบรรยากาศมันจะเป็นทั้งสองอย่างเลยใช่ไหมครับครับขอบคุณมากครับคุณเดวินคุณสุชาติครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ